สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นเมนูสุขภาพ แพทปั่นอย่างที่รู้ๆกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ดูแพทมาหลายปีแล้วจะรู้ว่าแพทดื่มน้ำผักทุกวัน วันนี้แพทก็จะมาบอกว่า ผักที่แพทดื่มมีอะไรมั่งนี่แหละ มันจะเป็นยาต้านไวรัสอย่างดี พวกเราก็จะมีสุขภาพดีนะจ๊ะ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ ไม่เป็นหวัดแล้วเรามาดูกันเรามีอะไรบ้าง เรามีแพทซื้อมาจาก Sprouts Farmer Market นะอันเนี้ย เห็นไหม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  <laughs> โอเค นี่จาก Sprouts Farmer Market อันนี้เป็น baby kale เปิดออกมา เปิดผ้าอบออกมาก็เป็น baby kale นะจ๊ะ เราก็จะใส่สักกำมือหนึ่งนะ baby kale green smoothie นะจ๊ะประมาณนี้ กะกะเอาแล้วแต่มากน้อยขนาดไหนก็กะเอา นี่ baby kale ready to eat ไม่ต้องล้างนะจ๊ะ กินได้เลย เขาบอกว่า wash and ready to eat นะคะค่ะรับประทานได้เลยค่ะ ไม่ต้องล้างค่ะ โอเค แล้วก็เรามา super green super green นะจ๊ะ เราก็จะใส่สักกำมือ super green แล้วแต่ชอบแล้วแต่มัก มักน้อยมักมากก็ใส่ไป ของแพทเครื่องมันเล็ก เอาใส่แค่นี้แล้วกัน เครื่องปั่นมันเล็ก อันนี้อะไร spring mix salad อ่ะใส่ไป สักกำมือหนึ่ง ประมาณนี้ ได้กองท่วมหัวท่วมหางเลยอ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ celery หนึ่งก้าน celery หนึ่งก้านนะจ๊ะ ล้างก่อนเรียบร้อย อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะจ๊ะ อันนี้ต้องล้าง เพิ่งจะตื่นนอน เดี๋ยวปั่นน้ำผักเสร็จแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วไปวิ่งก่อน ไปวิ่งชั่วโมงหนึ่ง วิ่ง1 ชั่วโมงกลับมาทำโยคะสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ดื่มน้ำผัก จะบอกสูตรว่าน้ำผักเนี่ยควรที่จะดื่มตอนท้องว่างนะจ๊ะ ห้ามมีอาหารในท้องเหมือนกับว่าตื่นเช้ามาก็ดื่มเลย เหมือนดื่มกาแฟ ห้ามดื่มตอนมีอาหารในท้อง เพราะว่ามันจะไม่ มันไม่ให้ประสิทธิภาพดีกว่า คือว่ามันได้ผลน้อยกว่า ถ้าเราดื่มตอนท้องว่างๆมันจะให้ มันจะดีกว่า มันคือว่ามันจะบำรุงร่างกายได้มากกว่า ถ้าเกิดเรากินข้าวไปแล้วไปกินน้ำผักเนี่ย เหมือนอาหารเรามีในท้องแล้วร่างกายมันดูดซับไม่ได้ไม่เต็มที่อ่ะ ก็อยากจะให้ดื่มตอนเช้าก่อน ตื่นเช้ามาก็ปั่นดื่มเลยอารมณ์นั้นนะ แต่นี่แพทยังไม่ได้กินอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะแพทออกไปวิ่ง จะสับ แพทจะออกไปวิ่งก่อนแพทยังไม่กินอะไรจนกว่าแพทดื่มน้ำผักเสร็จแล้วแพทถึงจะกินอะไรได้มะนาว1ลูก ใส่เกลือด้วยนะจ๊ะ ใส่เกลือนี่เป็น ซีซอสนะเกลือเม็ด เสร็จแล้วเราก็จะมีเครื่องปั่นของเรา เครื่องปั่นแพทก็จะเป็นแบบนี้ เป็นอารมณ์นี้อารมณ์แบบนี้ ยัดใส่ลงไป ยัดใส่ลงไปในนี้ มีอะไรก็ยัดใส่ลงไป เดี๋ยวก็มีคำถามว่าเอาผลไม้ได้ไหมเอานู่นเอานี่ได้ไหมได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้สุขภาพดีไงเข้าใจไหมถ้าใส่ผลไม้ใส่อะไรไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ สุขภาพดีเต็มร้อยอันนี้มันสุขภาพดีเต็มร้อยนะมันไม่มีอะไรหวานๆน่ะ ยัดลงไปมันแน่นๆเดี๋ยวเราจะเหลือพื้นที่ไว้ใส่น้ำเย็นกับน้ำแข็งเพราะว่าน้ำแข็งกับน้ำเย็นมันจะช่วยให้ผักสุกเวลาเราปั่นมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นเราต้องใส่น้ำแข็งกับน้ำเย็นลงไป ประมาณนี้แพทจะใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือ เดี๋ยวแพทไปใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งแพทก็จะอยู่ตรงโน้นโน้นโน้น ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น หาตู้เย็นก่อนนะตู้เย็นโน่น โน่นตู้เย็น โอเคเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกัน ใส่น้ำแข็งนะใส่น้ำนิดนึงเอาน้ำมันเยอะไปหน่อยเทออกมา เอาละ หันกล้องมาทางนี้ <laughs> ใส่น้ำแข็งไปแล้วแล้วก็ใส่น้ำไปประมาณนี้เนาะ ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอามาปั่น เครื่องปั่นเราก็อยู่ตรงนี้ เราก็จะเอามาปั่นขอเปิดไฟก่อนเพราะว่ามันมืด โอเค ฝนตกเหรอออกไปวิ่งได้ไงเนี่ยฝนตกเนี่ย อันนี้เราก็จะมาปั่นกัน เครื่องปั่นเราก็อยู่ทางนี้ นี่เครื่องปั่น ดูเครื่องปั่นแพทใช้ยี่ห้ออะไร ดูสิ นี่เป็นเครื่องปั่นแบบนี้ ใช้ดีมาก มาเสร็จแล้วเราก็จะมาปั่นกัน หมุนลงไปอย่างนี้ แล้วก็ปั่น เสียงดังหน่อยนะ ช่วงนี้เสียงดังหน่อยนะ ต้องเขย่าให้มันลงมา พออัดแน่นแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะปั่นยากหน่อยนะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมวิตามิน <coughs> เพื่อสุขภาพดีต้องเตรียมวิตามินก่อน แพทวิตามินแพทมีอะไรบ้างโคคิวเทน นี่แหละชีวิตประจำวัน กินทุกวัน one a day 1 เม็ด อันนี้บำรุง แบบว่าคล้ายๆมุกคล้ายๆมุกคล้ายๆมุกตรีอ่ะ อันนี้บำรุงไอ้กระดูก fish oil บำรุง สมองบำรุงอะไรก็ว่าไป วิตามินซีขาดไม่ได้ แก้หวัดไล่หวัด ช่วงนี้หวัดระบาดไวรัสระบาดวิตามินซีแล้วก็ได้วิตามินแล้วเรียบร้อย วิตามินเราก็อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปดูน้ำปั่นเราต่อนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จนะจ๊ะน้ำปั่น เสร็จแล้วน้ำปั่นเราก็ได้น้ำปั่นแล้วเราก็จะมากรอง บางคนเขาก็บอกว่าทำไมไม่กินทั้งอย่างนั้นเลยอ่ะ อยากสุขภาพดีก็กินไปอย่างนั้นเลยไม่ต้องกรอง ก็แล้วแต่นะอยากกินอย่างนั้น อยากดื่มอย่างนั้นก็อันนี้แพทมันยังระคายคออยู่เลยขอกรองก่อนแล้วกัน ยังไม่ถึงขั้นนั้นใครอยากกรองก็ดื่มไปทั้งอย่างนั้นเลย สามารถดื่มได้ทั้งอย่างนั้น อันนี้แพทอยากจะกรอง นี่ ขอปรับกล้องนิดนึงก่อน นี่ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำมัน ประมาณนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กรองเอา กากมันทิ้ง ที่มันระคายคอเวลาดื่มแล้วมันระคายคอ แพทไม่ชอบดื่มอะไรที่มันแบบว่าไปแล้วมันติดติดคอ มันจะดื่มยาก แพทก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทำจนกว่ามันจะเหลือกากให้น้อยที่สุด มันก็จะเหลือกากให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ แพทก็จะเอาจุ่มๆไปอย่างเงี้ยไง เนี่ยจุ่มๆไปอย่างเงี้ย ไล่ๆกากมัน ดูสิความเขียวดูความเขียวเขียวปีเลย จะได้เหลือกากให้น้อยที่สุด เหลือกากประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ทิ้งในถังขยะไป แล้วเราก็จะได้น้ำปั่นเขียวๆอย่างนี้ ใส่มะนาวหนึ่งลูก มะนาว ถ้ามะนาวลูกเล็กก็ใส่2ลูก มะนาวลูกใหญ่ก็ใส่ลูกเดียว อันนี้มะนาวลูกใหญ่ใส่ลูกเดียวพอ แพทจะชอบแพทไอ บีบมะนาวแพทจะชอบเอาช้อนไปจิกมันอะ ให้มันได้เยอะที่สุดอะไม่งั้นมันจะเหลือติดเสียดาย ทำแบบนี้นะครึ่งลูกผ่านไปช้อนตักมัน เอาช้อนจิกๆมันให้เนื้อมันแตกอะ แล้วมันจะได้มะนาวที่คุ้มค่าที่สุด จะไม่เสียผลประโยชน์อะไรเป็นแม้แต่นิดเดียว ไม่งั้นเสียดายบีบแล้วถ้าบีบอย่างเดียวมันออกไม่หมดนะต้องใช้ช้อนจิกๆด้วยมันถึงจะออกหมด มือแพทก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไม่ต้องห่วง มือสะอาดล้างสะอาดกินเองทำเองกินเอง มือใครมือมัน ถ้าทำให้คนอื่นอื่นก็ต้องใส่ถุงมือนะ นี่ทำให้ตัวเองกินก็ไม่เป็นไรหรอกมือตัวเอง ล้างเรียบร้อยสะอาดนะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อย มิกนิดนึง อันนี้เราจะได้น้ำผักเขียวๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ก่อน เพราะเรายังไม่ดื่มตอนนี้ เดี๋ยวเราไปวิ่งก่อน ไปวิ่ง1ชั่วโมง โยคะอีกครึ่งชั่วโมง กลับมาแล้วเราค่อยมาดื่ม แล้วก็ดื่ม แล้วก็กินวิตามิน ดื่มน้ำผักเสร็จแล้วก็กินวิตามิน แล้วเราก็ได้น้ำผัก เพื่อสุขภาพ ต้านไวรัส ไม่รู้ต้านหรือเปล่านะ แต่ก็คิดเอาว่าแพทดื่มน้ำผักแบบนี้มาเกือบ2ปีแล้ว แบบนี้ที่แพทดื่มนะ ดื่มทุกวัน เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นกัน เอาค่ะ เราก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้ เราก็จะเอาน้ำผักของเราไปแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยดื่มทีหลัง เสร็จแล้วกลับมาจากวิ่งเราก็จะมาดื่มกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เสร็จจากการวิ่งเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ดูฝนตก ฝนก็ตกแพทก็ยังออกไปวิ่ง ตอนนี้แพทวิ่งได้ เดี๋ยวดูนาฬิกา 1ชั่วโมง 60 กว่านาที 5 ไมล์กว่านะจ๊ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปต่อโยคะอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาดื่มน้ำผักกัน เดี๋ยวเราก็จะมายืดเส้นยืดสายกันก่อน 1ชั่วโมงเส้นเรามันก็จะตึง แล้วก็จะทำการทำให้เส้นมันหย่อน เราจะได้ไม่เมื่อย ถ้าเราวิ่งกลับมา1ชั่วโมงแล้วถ้าเราไม่ยืดเส้นนะ โอ้โห เมื่อย ปวดเมื่อยทั้งตัวเลยนะ ก็จะทำท่าง่ายๆแบบนี้แหละ ทำอะไรเป็น นี่มันเป็นชุดออกกำลังกายนะ <laughs> ถ้าเราใส่ชุดออกกำลังกายที่มันทะมัดทะแมงมันก็จะออกกำลังกายได้ดี ถ้าเราใส่ชุดกำลังกายแบบรุ่มร่ามนะ มันก็จะไม่ได้ผล มันก็จะแบบอึดอัดอะแพทชอบใส่แบบนี้เวลาออกกำลังกาย อึ๊บขึ้นมาอย่างงี้ ทำสัก10รอบ 2อะ 3 4 ผ้านี่มันนิ่ม มันขาด แล้วมันก็ลื่น ก็เลยเอาขามาพาดไว้กับฟูก กับไอ้พรม เท่าที่ทำได้ ไม่ได้จับเวลา เมื่อยก็ลง อึ๊บ ตรงๆ อุ๊บ โอ้ My goodness. โอ้ my god ประมาณนี้แหละแพทเนี่ย หลังจากที่โยคะสัก ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เราก็มาดื่มน้ำผักกันเขย่าก่อน เขย่าเรียบร้อย น้ำผักที่เราปั่นไว้เมื่อเช้า เย็นมาก เสร็จแล้วตามด้วยวิตามิน ล้างก่อน เสร็จแล้วตามด้วยวิตามินนะจ๊ะ การเสร็จเรียบร้อย สำหรับมื้อนี้สำหรับการออกกำลังกาย เพื่อจะได้มีหน้าท้องใครที่คอมเพลนแพทว่าโอ้ยหน้าท้องปืดๆนะ เราจะต้องทำให้มันหายไป แล้วเราก็จะมาพิสูจน์กันว่าแพทจะยังมีหน้าท้องอยู่ไหม <laughs> เราจะพยายามทำให้หน้าท้องมันหายไปไปแล้วจ้ะ